คนทุกวันนี้ มีชีวิตที่ สะดวกสบาย พรั่งพร้อมด้วยวัตถุนะ เรียกว่า ไม่มียุคใดสมัยใดนะ ที่จะเทียบได้ ยกเว้นอนาคตนะไม่แน่ นอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกแล้ว ความบันเทิง เริงรมนะ ก็มีช่องทางเข้าถึงได้ มากมาย เรียกว่าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย จนแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยก็ได้นะถ้าหากว่า ไม่รู้จัก ยับยั้งชั่งใจบ้าง เพราะว่าสิ่งเสพสิ่งปรนเปรอมันเยอะมาก แต่ในเวลาเดียวกันนะ คงไม่มียุคใดสมัยใดที่ผู้คนเนี่ย จะถูกรุมเร้าด้วยความเครียดนะเท่าคนยุคนี้ คนเดี๋ยวนี้เครียดกันมาก และความเครียดส่วนหนึ่งนะหรือว่าก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งก็มาจากความวิตกกังวล ความวิตกกังวลเนี่ย มันก็มักจะหนีไม่พ้นนะ ความวิตกว่า จะทำงานไม่ทัน จะหารายได้ไม่ถึงเป้า หรือว่า กังวลว่าทำแล้วจะ คนจะ ไม่เห็นด้วย ต่อว่าด่าทอวิพากษ์วิจารณ์ หรือว่า ทำแล้ว มันล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จ นี่เฉพาะเรื่อง เรื่องทำงานนะยังไม่นับเรื่องอื่น เห็นกังวลว่า ลูกจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยไม่ได้ กังวลว่าผลตรวจสุขภาพนะ มันจะแย่ เช่นพบเนื้อร้าย หรือกังวลว่า เศรษฐกิจจะย่ำแย่ ค่าเงินจะตก หรือว่าหุ้นจะดิ่งลงเหว ให้สังเกตว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตที่ยังไม่เกิด แต่ว่าที่ทุกข์ ที่เครียดก็เพราะไปคิด ว่ามัน น่าจะเป็นอย่างง้นหรือ คิดเป็นจริงเป็นจังว่ามันจะต้องเป็นอย่างง้นอย่างนี้ มันเป็นความทุกข์ ที่เกิดจาก ความคิดนะจะเรียกว่าล้วนๆเลยก็ได้ ซึ่งต่างจาก ความทุกข์ของคนสมัยก่อนนะ ทุกข์เพราะไม่มีจะกิน ทุกข์เพราะยากจน หรือว่า ทุกข์เพราะว่า อันตรายอยู่รอบตัว งูเงี้ยวเขี้ยวขอ สัตว์ร้าย อันนี้เป็น เรียกว่าความทุกข์ ในทางกายภาพ ซึ่งอาจจะ ทำให้ บาดเจ็บล้มตายถึงแก่ชีวิต เป็นทุกข์เพราะภัยที่เห็นตัว นะ หรือว่าจับต้องได้ ต่างจากความวิตกกังวลนะมันเป็นความทุกข์ที่ มันจะเกี่ยวข้องกับอนาคต และเป็นเรื่องของความคิดเสียส่วนใหญ่ แต่ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องของความคิดมันก็ทำให้คน สุขภาพย่ำแย่ได้ เวลามีความวิตกกังวล รวมไปถึงความโกรธเนี่ยความกลัว ครูบาอาจารย์หลายท่านก็สอน ว่าให้ กลับมาตามลมหายใจ ให้ บริกรรมด้วยก็ยิ่งดีนะ คำบริกรรมที่นิยมแนะนำก็คือพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ซึ่งจะช่วยลดความวิตกกังวลได้ มันน่าสนใจตรงที่ว่าเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ยผู้รู้ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน ประสาทด้านสมอง นักวิทยาศาสตร์หลายคน รวมทั้งนักจิตวิทยา ก็แนะนำนะเวลามีความวิตกกังวล มีความเครียดเนี่ย ให้กลับมา ตามลมหายใจ เหมือนคำแนะนำนะทาง พุทธศาสนาเลย แต่ว่าเหตุผลก็ อาจจะแตกต่างนะ เพราะเหตุผลว่าเนี่ย ถ้า หายใจเข้าลึกๆหายใจยาวๆเนี่ย มาช่วยไปกระตุ้นนะ สมองส่วนที่เขาเรียกว่า พาราซิมพาเทติกนะ ที่ช่วยทำให้เกิดความผ่อนคลาย ระบบ สมองของคนเราเนี่ย จะว่าไปแล้วมันก็มีสองส่วนนะ ส่วนแรกเป็นเรียกว่าส่วนเป็นคันเร่งนะ ซิมพาเทติกนะ เช่นเวลา เจออะไรที่คุกคามนี่มันก็จะ ทำให้ เกิดปฏิกิริยา ที่เขาเรียกว่า ไม่สู้ก็หนี เกิดความเครียดขึ้นมาเลย พร้อมที่จะวิ่งอ้าวหรือว่าถ้าจนตรอกก็พร้อมจะสู้ สู้ยิบตาเนี่ย อันนี้ก็ เป็นตัวเร่งนะ ตัวกระตุ้นอีกตัวหนึ่งพาราซิมพาเทติกเนี่ยเป็นตัวเบรกนะ เบรก ทำให้ผ่อนคลาย ทำให้สบาย เขาบอกเนี่ย คนเราเนี่ยเวลาหายใจลึกๆเนี่ย ทั้งเข้าและออกเนี่ยมันจะไปกระตุ้น สมอง ส่วนที่ เป็นพาราซิมพาเทติกเนี่ย ช่วยทำให้ผ่อนคลาย มันก็ไปทวน นะไปทวงดุลกับ ไอ้ความเครียดที่ทำให้ หัวใจเต้นเร็ว ทำให้เลือดสูบฉีดแรง ซึ่ง เกิดขึ้นเวลาคนมีความกังวลมีความกลัวมีความโกรธ ซึ่งถ้าเกิดขึ้นมากๆนี่ก็ ทำให้สุขภาพย่ำแย่ โรคหัวใจโรคความดัน แต่พอหายใจเข้าลึกๆหายใจยาวๆ มันช่วยทำให้ร่างกายผ่อนคลาย อันนี้เป็นเหตุผลทางด้าน กายภาพหรือสรีรวิทยา แต่เหตุผลทางด้าน ธรรมะเนี่ยคือว่า เวลาเราวิตกกังวลเรื่องอะไรเนี่ย ถ้าเราเอาใจไปจดจ่ออยู่กับเรื่องนั้นเนี่ย เราจะยิ่ง วิตกกังวลหนักขึ้น ถูกมันครอบงำ แต่ถ้าเราเอาใจเนี่ยมาอยู่ที่ลมหายใจ มันก็ทำให้ใจต้องวางเรื่องที่ กำลังวิตก มันเป็นวิธีการช่วยให้ปล่อยวาง จากเรื่องที่กำลังวิตกก็มาอยู่กับลมหายใจซึ่งเป็น เขาเรียกว่าอารมณ์ กลางๆนะอารมณ์ในที่นี้หมายถึงว่า สิ่งที่จิตสนใจรับรู้ มันเป็นอารมณ์กลางๆก็ทำให้ ความวิตกกังวลมันทุเลาลง ยิ่งถ้าเกิดมีสมาธิกับลมหายใจเนี่ย มันก็เรียกว่าเรียกว่าเท่ากับปล่อยวางเรื่องที่วิตกเลย ก็ทำให้อารมณ์ วิตกกังวลมันเบาบางลง อันนี้เป็นการอธิบายนะ การทำงานของจิต นะ ยิ่งถ้าเกิดว่ามีคำบริกรรมด้วยแล้วเนี่ยพุทโธพุทโธเนี่ย มันก็ทำให้จิตเป็นสมาธิกับลมหายใจ เมื่อไม่เมื่อใจไม่ไปคิดถึงเรื่องวิตกมันก็ทำให้ความวิตกกังวลเนี่ยค่อยๆ จางคลายไปเรียกว่าไม่ต่ออายุให้มัน หรือเราเรียกว่าปล่อยวางก็ได้ แล้วผู้รู้ทางด้านประสาทวิทยานะ ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์นี่เขาก็บอกในเวลาหายใจเนี่ย ให้หายใจเข้านับสี่ หยุด นับสี่หยุดนี่คือกลั้นนะกลั้นหายใจสี่ แล้วหายใจออกสี่ แล้วก็กลั้นหายใจสี่ เขาบอกมันจะช่วยทำให้ความวิตกกังวลเนี่ยบรรเทาเบาบางลง ซึ่งถ้ามองในแง่ของ ธรรมะมองในแง่ของจิตนะ ในการที่ใจเราไปจดจ่ออยู่กับการนับขณะที่หายใจเข้าหายใจออกเนี่ย มันก็ทำให้จิตเนี่ย วางเรื่องที่วิตกอยู่ได้ดีขึ้น เพราะถ้าไม่ไม่นับนะเดี๋ยวจิตมันก็แวบไป แวบไปถึงเรื่องที่วิตก ซึ่งมันก็มีแรงดึงดูดจิตมากเลยนะ แต่พอเรา บังคับตัวเองให้นับด้วยนะ หายใจเข้านับสี่กลั้นหายใจนับสี่หายใจออกนับสี่ กลั้นนับสี่ ถ้าเราตั้งใจทำเนี่ยมันก็จะมีสมาธิ แล้วก็ทำให้วางเรื่องที่ วิตกกังวลได้ แต่ว่าผลพลอยได้นะทางด้านกายภาพคืออย่างที่ ผู้รู้เขาว่านะมันทำให้ สมองส่วนที่ ทำงาน ผ่อนคลาย ร่างกายเนี่ย คือพาราซิมพาเทติกเนี่ยมันทำงานได้ดีขึ้น พูดง่ายคือว่า มันมีผลดีทั้งในแง่ของกายและใจ แล้วก็ยังแนะนำนะว่าให้ ออกไปเดินเล่นบ้างนะออกไปเดินเล่น นะเพราะการเดินเล่นเนี่ย มันช่วยทำให้เกิดสารสื่อประสาท หลายตัวออกมา เป็นสารแห่งความสุขนะเช่นโดพามีนเซโรโทนินเอนโดฟิน อันนี้เป็นคำอธิบายทางด้านวิทยาศาสตร์ แต่ถ้าอธิบายในแง่ของจิตใจคือว่าพอเราออกไปเดิน ไปรับรู้สิ่งอื่นๆท้องฟ้า ธรรมชาติต้นไม้ มันก็ทำให้เราวางเรื่องที่วิตกกังวล เป็นการหยุดชั่วขณะ ซึ่งก็ทำให้อารมณ์ คือความวิตกกังวลเนี่ยมันค่อยๆจางคลายไป สรุปก็คือว่าเวลา มีความวิตกกังวลมีความโกรธมีความกลัวเนี่ยการตามลมหายใจก็ดี การเดิน โดยเพราะถ้าเดินด้วย อย่างมีสมาธิอย่างมีความรู้สึกตัวเนี่ยใจไม่แวบไปถึงเรื่องที่คิดเนี่ย ว่ามันช่วยได้เยอะเลย อันนี้ก็ มันก็ชี้เห็นนะว่า เดี๋ยวนี้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่นี่เขาก็ เห็นพ้องนะกับการ ปฏิบัติธรรมการเจริญสติการทำสมาธิว่าเนี่ยมัน ช่วย คลายความวิตกกังวลได้ แต่มองคนละมุมเหตุผลคนละแง่ ซึ่งก็ดีทั้งนั้น แล้วเขายังบอกนะพอ ความวิตกกังวลมันจางคลายเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ พิจารณาว่า ไอ้ที่วิตกเนี่ยมันวิตกเรื่องอะไร นะ ปัญหาอยู่ที่ตรงไหน คนบางคนเนี่ยหรือคนส่วนใหญ่พอถูกอารมณ์วิตกครอบงำเนี่ย มันก็จมดิ่งอยู่ในอารมณ์นั้นนะแล้วก็ ไม่รู้ว่าสาเหตุ ที่ตัวเองวิตกคืออะไร ก็ทำให้การจัดการแก้ไขปัญหา การจัดการกับสาเหตุเนี่ยมัน มันทำไม่ได้ เช่นถ้าเราใคร่ครวญว่าชีวิตตกกังวลเพราะ กลัวว่าจะทำไม่ได้ดีเป็นเพราะเราไม่มีความสามารถในเรื่องนี้ เราไม่ถนัดเรื่องนั้นอ้าวทางแก้คือว่าไปเพิ่มความสามารถ ไปฝึกปรือ ไปถามผู้รู้ถามผู้เชี่ยวชาญขอคำแนะนำ มันก็ทำให้เรารู้ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร มองในแง่หนึ่งก็คือเป็นการทำให้ เรารู้จักหาประโยชน์จากความวิตกกังวล เพราะความวิตกกังวลเนี่ยมัน ก็บอกมันมีมันเป็นอารมณ์ที่มีประโยชน์นะ ที่มันตกทอดมาถึงเราทุกวันนี้เนี่ย ก็เพราะมันมีประโยชน์มีประโยชน์ ต่อการอยู่รอดของมนุษย์ไม่งั้นเนี่ยมัน มันไม่ตกทอดมาถึงเราทุกวันนี้ มีประโยชน์ยังไงมีประโยชน์ทำให้เรารู้ว่าปัญหา หรือภัยคุกคามเนี่ยคืออะไร หรือมีโอกาสจะเกิดขึ้น นะพอเรารู้ว่ามันมัน มันคืออะไรแล้วมันมีโอกาสจะเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ได้เตรียมตัวรับมือกับมัน อันนี้ก็เรียกว่า รู้จักหาประโยชน์นะจากความวิตกกังวลคืออาศัย อารมณ์เนี่ยมาเป็นเครื่อง บอกให้เรารู้ว่าปัญหาคืออะไร แต่ถ้าเรามัวจมอยู่กับความวิตกกังวลเราก็ ไม่มีสตินะ แล้วก็ไม่มีการใคร่ครวญว่าปัญหา คืออะไร แล้วพอไม่รู้ปัญหาคืออะไรการที่จะแก้ปัญหานั้นมันก็ทำไม่ได้ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการรู้จักใช้ ความวิตกกังวลให้เป็นประโยชน์ คือ ทำให้เรารู้ว่าปัญหาคืออะไร และจะแก้อย่างไร อันนี้พูดเรื่องของการคลายความวิตกกังวลเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถทำได้มากกว่านั้นนะ นอกจากการตามลมหายใจ หรือนอกจากการเดินแล้วเนี่ย การที่เรากลับมารู้กายนะ ไม่ใช่แค่รู้ลมหายใจแต่รู้ว่ากายเป็นอย่างไร เรียกว่ามาดูกาย หัวใจ เต้นอย่างไร ลมหายใจถี่สั้นหน้านิ้วคิ้วขมวดไหมมือเท้าเกร็งไหม ในการที่เรามาสแกนหรือสำรวจร่างกายเนี่ย มันก็ช่วยลดความวิตกกังวลหรือลดความกลัวความโกรธได้เหมือนกันนะ อันนี้เรียกว่ารู้กายนะ มารู้กาย รวมทั้งรู้กายเคลื่อนไหวด้วย ขณะที่กำลังเดินก็รู้กายเคลื่อนไหวเอาใจมาอยู่กับกาย มันก็ทำให้ปล่อยวางจากอารมณ์หรือเรื่องราวที่ทำให้วิตก แล้วดียิ่งกว่านั้นคือมารู้ใจนะ คือมาเห็นความกังวลที่มันเกิดขึ้น อันนี้เป็นวิธีที่ชะงัดมากเลยนะ เพราะว่าอารมณ์พวกนี้เนี่ย นอกจากการที่เราหันหลังให้มันแล้วเพื่อที่เราจะได้ไม่สนใจมัน และไม่ปล่อยให้มันมา สร้างความทุกข์ให้กับจิตใจของเรา การที่หันเราหันมาดูมัน แต่ดูแบบว่าเห็นนะไม่เข้าไปเป็นเนี่ย มันเป็นวิธีการที่ ช่วยได้มากเลย เพราะถ้าเราเห็นอารมณ์เนี่ย ไม่ว่าอารมณ์ใดเนี่ย มันอยู่ไม่ได้นะ อารมณ์ทุกชนิดเนี่ยมันกลัวการถูกรู้ถูกเห็น ถ้าเรา ฝึกจิตให้รู้จักเห็น รู้ทันอารมณ์เหล่านี้เนี่ย มันก็จะอยู่ไม่ได้ เห็นได้ยังไงนะเห็นด้วยสติ หรือพูดอย่างนั้นก็คือว่าทำความรู้สึกตัวให้เกิดขึ้น เพราะว่าอารมณ์พวกนี้มันอยู่ได้เพราะความหลง หลงเมื่อไหร่มันก็ เกิดขึ้นมานั้นมันก็ไฟอยู่ได้เพราะออกซิเจน แต่ถ้าเกิดว่าดับออกซิเจน ไม่มีออกซิเจนหลงเหลือไฟก็ดับ ในทำนองเดียวกันเนี่ย เราเปลี่ยนจากความหลงให้กลายเป็นความรู้สึกตัวพอรู้สึกตัวขึ้นมามันก็ดับ รู้สึกตัวเกิดขึ้นได้เนี่ยเมื่อ มีสติเห็นมัน เป็นการพาจิตกลับมารู้สึกตัว อันนี้เป็นวิธีที่ ต้องอาศัยการฝึกนะ วิธีที่ ผู้รู้เขาแนะนำเนี่ยมันเป็นวิธีง่ายๆนะตามลมหายใจเป็นจังหวะหรือว่าการเดินเดินเล่น แต่ถ้าจะให้ได้ผลจริงๆเนี่ยมันต้องอาศัย การ ฝึกสติ มารู้กายรู้ใจ และถ้ารู้ใจเนี่ย ไม่ใช่แค่รู้อารมณ์แต่รู้ความคิดนะมันก็จะเห็นเลยนะว่า บางครั้งเนี่ยเรา เราวิตกกังวลเพราะเรา คิดมากไป ปรุงแต่งมากไปหรือคิดลบคิดร้ายมากไป บ่อยครั้งเนี่ยเรามักจะ มอง สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นในทางลบทางร้าย หรือจะเรียกว่าวิตกเกินเหตุก็ได้ ถ้าเรารู้จักทักท้วงนะ ความคิด ทักท้วงอารมณ์อย่างที่เคยพูดเนี่ย มันก็ทำให้เราไม่ตกเป็นทาสของความวิตกกังวลมาก แล้วเราก็จะเห็นว่านี่ที่ทุกข์เนี่ยนะ ไม่ใช่เพราะสิ่งที่ยัง ไม่ใช่เพราะสิ่งที่อยู่ข้างหน้า แต่ทุกข์เพราะความคิดว่ามันอาจจะเกิดขึ้นทั้งนั้นที่ เอาเข้าจริงมันก็ อาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้หรือเกิดขึ้นแต่ก็ไม่เลวร้ายอย่างที่เรานึก ไอ้สติเนี่ยมันทำให้เราเห็นนะว่า เราทุกข์เพราะความคิด ไม่ใช่ทุกข์เพราะสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเพราะสิ่งที่อยู่ข้างหน้า มันจะเกิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะ ความคิดว่า ลูกจะสอบไม่ได้ ความคิดว่าหุ้นจะตก ค่าเงินจะ ตกเนี่ย มันเป็นการคิดเอาทั้งนั้น และถ้าหากว่าเรามีสติใช้สติพิจารณาดูนะ และส่วนก็จะเห็นนะว่า ไอ้ที่ทุกข์เนี่ยนะเป็นเพราะความยึดติดบางอย่าง มันไม่ใช่เพราะว่าการคิดปรุงแต่งไปในทางลบทางร้ายเท่านั้นนะ เบื้องลึกเบื้องล่างของมันก็คือความยึดติด เช่น กังวลว่า พูดแล้วเนี่ยคนจะหัวเราะ เพราะว่าไม่เคยพูดมาก่อน กังวลว่า เศรษฐกิจมันจะแย่ หรือกังวลว่า ทำไปแล้วคนก็จะวิพากษ์วิจารณ์ ไม่เห็นด้วยกับเรา ไอ้พวกนี้ลึกๆเนี่ยมันเกิดจากความยึดติดนะ เช่นยึดติดในหน้าตา กลัวว่าคนก็จะวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของเรา หรือว่า คนจะไม่ฟังเวลาเราพูดเพราะเราไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อน อันนี้เนี่ยมันก็เป็นทุกข์เพราะเกิดจากความยึดติดในหน้าตา หรือว่า ทุกข์เพราะเศรษฐกิจเพราะวิทุกข์เพราะวิตกกังวลว่าเศรษฐกิจจะล่มเนี่ย อันนี้เพราะอะไรเพราะยึดติดในทรัพย์ ยึดติดในทรัพย์ กลัวว่าถ้าเศรษฐกิจมันแย่ หุ้นจะ หุ้นของหุ้นที่เราซื้อมันจะไม่มีค่า ทรัพย์สินที่มีก็จะ ราคาถูกนะ หรือว่าไม่มีคุณค่ากลายเป็นขยะไป ไอ้พวกนี้มันก็สะท้อนถึงความยึดติดนะ สำหรับคนที่ เป็นผู้ที่มุ่งประสบความสำเร็จทางโลกเนี่ยเขาจะไม่สนใจเรื่องความยึดติดนะ แต่คนที่ สนใจเรื่องธรรมะ มาปฏิบัติธรรมเนี่ย เราปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรนะเพื่อลดละความยึดติดถือมั่น และถ้าเรารู้ว่าเรายึดติดอะไรเนี่ยยึดติดในหน้าตายึดติดในทรัพย์สิน นะ ยึดติดในความสำเร็จ ในชื่อเสียงเกียรติยศหรือยึดติดในตำแหน่ง ในเมื่อเรารู้เนี่ยเราก็ต้องหาทาง ที่จะแก้ทุกข์ด้วยการลดความยึดติดถือมั่นในสิ่งนั้น สำหรับคนทั่วไปเขาไม่สนใจนะเรื่อง ว่าการยึดติดถือมั่นเนี่ยมันก่อปัญหาอย่างไร ก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำ นะ แต่สำหรับผู้ที่สนใจธรรมะเนี่ย เรายังตระหนักว่าความยึดติดถือมั่นเนี่ยมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ เพราะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเรายึดติดตรงไหน เราก็พยายาม มาลดละความยึดติดถือมั่นตรงนั้น ซึ่งก็จะเป็นตัวการที่ทำให้ เราออกจากทุกข์ได้ มองในแง่นี้ความวิตกกังวลเนี่ยมันก็ มีประโยชน์นะ มันเป็น สิ่งที่มาบอกมาเตือนให้เราเห็นว่าเรายึดติดถือมั่นในเรื่องอะไร ถ้าเราไม่ไม่ไม่วิตกกังวลเลยบางทีเราก็จะไม่รู้นะว่าเรายังมี งานที่ต้องทำนะเป็นงานภายในที่ต้องทำนั่นนั่นคือการลดความยึดติดถือมั่น เพราะนั้นเนี่ยเมื่อเมื่อไรก็ตามที่เรามีความกลัวก็ดีความวิตกกังวลก็ดีความโกรธก็ดี อย่าไปมองว่ามันเป็นอารมณ์ที่แย่อย่างเดียว มันมีประโยชน์นะ มันสามารถจะบอกอะไร เกี่ยวกับตัวเราได้เยอะเลย เป็นการชี้ช่องให้เราเห็น ว่า เรายังมีความยึดติดถือมั่นที่ตรงไหน และถ้าเราจริงใจการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็จะพยายาม ลดละตรงนั้นให้มันเบาบางแม้ว่าจะลดละไม่ได้ทั้งหมด และสิ่งที่ได้ก็คืออะไรคือความอิสระคือความเบา ถ้าเราไม่มีความยึดติดถือมั่นในหน้าตาใครก็จะ ต่อว่านินทาเราเราก็ไม่สะดุ้งสะเทือนอะไร หรือว่าถ้าเราไม่ยึดติดในทรัพย์ หรือยึดแต่น้อย เราก็ไม่ห่วงนะว่าเศรษฐกิจมันจะ มันจะเป็นอย่างไร เพราะว่าถึงอย่างไรเราก็ อยู่ได้ แม้ว่าจะ ไม่ได้ร่ำรวยมาก งั้นเราต้องรู้จักใช้นะความวิตกกังวลให้เป็นประโยชน์ เอามาเป็นเครื่อง สอนบ่งบอกว่าเรา ยัง สอบตกในเรื่องอะไร และเราจะ ฝึกตนพัฒนาตน ในเรื่องไหนได้บ้าง